This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. The S M E Handbook, presented by ธนาคาร ยู โอ บี
ในโลกที่ทรัพยากรกำลังจะหมดลง เกิดภาวะโลกรวน สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เกิดภัยพิบัติ โรคระบาด แล้วก็ข้าวของราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจแบบเดิมที่เรารู้จักอาจจะกำลังถึงทางตัน เศรษฐกิจแบบเดิมๆ ที่ดำเนินรอยตามวิธีการผลิตเชิงอุตสาหกรรม ตามสายพานการผลิตแบบเส้นตรง เริ่มจากการ take make waste หรือว่าขุดทรัพยากรขึ้นมา ผลิตเป็นสินค้า ขายให้กับผู้บริโภคเพื่อใช้แล้วก็ทิ้ง วิธีการผลิตและบริโภคแบบนี้ค่ะ ทำให้เกิดของเสียและขยะตามมาบนโลกต่างๆ มากมาย เกิดเป็นปัญหาเรื่องของขยะที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ยังทำให้ทรัพยากรและอุณหภูมิของโลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงเรื่อยๆ รูปแบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในโลกตอนนี้คือ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับระบบธรรมชาติ นึกภาพนะคะในธรรมชาติไม่มีอะไรที่เป็นของเสียเลย อาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็น by product จากกิจกรรมอื่นๆในธรรมชาติ อย่างเช่น เมื่อสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งตายมันก็กลายเป็นปุ๋ยเป็นแร่ธาตุส่งให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆต่อไป ดังนั้นเนี่ยในธรรมชาติไม่มีของเสียทุกอย่างเป็นอาหารของกันและกัน เศรษฐกิจแบบ Circular เนี่ยค่ะจึงมีรูปแบบเป็นวงกลมเลียนแบบวงจรแบบนั้น ของเสียจากอุตสาหกรรมหนึ่งอาจจะสามารถกลายไปเป็นวัตถุดิบตั้งต้นเพื่อสร้างมูลค่าให้กับอีกอุตสาหกรรม หรือว่าในท้ายที่สุดแล้ว end of life ของแต่ละ product เนี่ยค่ะก็สามารถกลับมาเข้าลูปเข้าวงจรการผลิตใหม่ได้ โมเดลของ Circular Economy จึงเสนอการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิตและบริโภคที่ฐานราก โดยเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบตลอดทั้งวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์หรือที่เรียกว่า Life Cycle คำนึงถึงการใช้ซ้ำ การรีไซเคิลตั้งแต่ขั้นแรก ตั้งแต่ sourcing อย่างเช่นการเลือกใช้วัสดุมือสองหรือวัสดุรีไซเคิลแทนที่จะเป็นวัสดุใหม่ค่ะ หากเราสามารถนำวัสดุทดแทนมาใช้ได้เนี่ยในผลิตภัณฑ์หลายๆชิ้นเนี่ยก็จะสามารถลดการใช้ทรัพยากรบนโลกไปได้มากเลยทีเดียว และสุดท้ายอะค่ะ เมื่อใช้งานไม่ได้ Circular Economy ก็ให้ความสำคัญกับการจัดการ End of Life ของผลิตภัณฑ์ ด้วยการนำวัตถุดิบที่ผ่านการใช้งาน การบริโภคแล้วเนี่ยกลับเข้ามาสู่กระบวนการผลิตใหม่หรือนำมาใช้ซ้ำได้ วันนี้เรามาพบกับคุณวัฒน์จิรโรจน์ พจนาวราพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท แสงเจริญแกรนด์จำกัด หรือ SC GRAND ธุรกิจที่สามารถนำของเสียในอุตสาหกรรมสิ่งทอ ที่นำหลักการของ Circular Economy มาปรับใช้ และสามารถสร้างธุรกิจที่หมุนเวียนได้ครบวงจรผ่านการผลิตสินค้ารีไซเคิลและสิ่งทอที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครบวงจรค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวัฒน์จิรโรจน์ พจนาวราพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทแสงเจริญแกรนด์จำกัดหรือ SC Grand นะคะ SC GRAND เป็นธุรกิจที่สามารถนำหลักการของ Circular Economy มาปรับใช้ในการทำธุรกิจหมุนเวียนอย่างครบวงจร จัดการของเสียจากอุตสาหกรรมสิ่งทอ และสามารถสร้างธุรกิจที่ผลิตสินค้าและวัสดุ รวมถึงเสื้อผ้านะคะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างครบวงจรค่ะ สวัสดีค่ะคุณวัด
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณวัดเล่านิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจแบบรีไซเคิลจากสิ่งทอเนี่ยค่ะ มีจุดเริ่มต้นยังไงหรือว่ามองเห็นโอกาสอะไรในการทำธุรกิจตรงนี้บ้างค่ะ
ครับ ครับ จริงๆต้องต้องย้อนกลับไปช่วงตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วสมัยอากงเลยครับ ก็อากงกับคุณยายเนี่ยเขาเริ่มต้นธุรกิจจากซื้อมาขายไปของเสียในอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือว่าอุตสาหกรรมแฟชั่น อย่างเช่นเศษด้ายจากโรงงานทอผ้า เศษผ้าจากโรงงานตัดเย็บครับ คราวนี้พอรุ่นสองเนี่ยเขาก็เห็นว่าแบบพวกเศษผ้าหรือว่าเสื้อผ้าเก่าเนี่ยมันสามารถแปรสภาพเป็นเส้นด้ายหรือวัตถุดิบได้ เขาก็เลยมาเปิดโรงงานปั่นด้ายเล็กๆ ย้อนกลับไป สาม ปีที่แล้วตอนที่ผมกับน้องชายเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะต้องเข้ามารับผิดชอบโรงงานสิ่งทอตรงนี้แล้ว คราวนี้เราก็เห็นว่าปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยโรงงานเราเนี่ย value หรือว่าคุณค่าของ SC Grand เนี่ยสามารถเข้าไป support หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ solution บางอย่างได้ ก็เลยมาต่อยอดตรงนี้ครับ
เอ่อแล้วโอกาสอะไรที่คุณวัดมองเห็นว่าเป็นจุดแข็งอะค่ะของแบรนด์ Circular เนาะที่เพิ่งจะเริ่มเนี่ยค่ะ
ครับ
มองเห็นโอกาสหรือจุดแข็งยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงคิดถึงผ้ารีไซเคิลอาจจะคิดถึงผ้า SC Grand คราวนี้เรามองเรามองเห็นว่าการที่เราจะสื่อสารให้ลูกค้าหรือว่าคู่ค้าเห็นว่าผ้ารีไซเคิลเราเนี่ยสามารถนำมาใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะ เราก็เลยตั้งใจออกแบรนด์เสื้อผ้า Circular ขึ้นมา เพื่อสื่อสารให้เขาเห็นว่ามันสามารถใส่ได้ชีวิตประจำวันจริง คราวนี้จุดแข็งของทาง SC Grand รวมทั้งเสื้อผ้า Circular คือประสบการณ์ที่เราสั่งสมมา สามสิบห้าสิบ ปีอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่า เศษผ้าชนิดต่างๆเนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นเส้นใยที่เหมาะสมกับการทอผ้าได้ ผมว่านี่คือจุดแข็งของทาง
อืม
SC Grand Circular ที่เราสามารถแปรขยะสิ่งทอ แล้วก็มาทำเป็นผ้าที่สามารถสวมใส่ได้
ก็คือ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากผ้าจากเสื้อผ้าเก่าหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ก็มีอย่างเช่นอาจจะเป็นเศษด้ายจากโรงงานทอผ้า
ค่ะ
หรือว่าของเสียอุตสาหกรรมสิ่งทอต่างๆ ผสมอยู่ด้วยครับ
อ๋อค่ะแล้วจุดเด่นในแง่ของตัวสินค้าหรือว่ารูปแบบเสื้อผ้าของแบรนด์ Circular นี่คุณวัดมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ผมมองว่าเอ่ออย่างผมวันนี้ใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนมาใช่ไหมครับ texture ของเสื้อผ้า Circular เราเนี่ยมันจะมีความไม่เท่ากันอยู่ เพราะว่าเราไม่สามารถไป control เฉดสีจากเอ่อโรงงานตัดเย็บได้ว่าแบบเอ้ยเศษผ้าเก่าคุณต้องเป็น Pantone สีนี้เดือนนี้นะ หรือว่าเศษผ้าเก่าเดือนหน้าก็ขอเป็น
อืม
Pantone สีเดิมนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความไม่เท่ากันอยู่ในแต่ละครั้งที่มาซื้อเสื้อผ้าของทาง Circular ผมว่านี่คือเสน่ห์ของ Textile Waste หรือว่าการเอาขยะแฟชั่นมาทำเป็นเสื้อผ้าใหม่ครับ
อืมคือไม่จำเป็นต้องดูเป๊ะ perfect แบบเรียบเนียนแต่ว่าเป็นเสน่ห์ของแบบรีไซเคิลได้
ครับ ใช่ครับ ก็การรีไซเคิลจริงๆมันมีหลากหลายแบบ แต่รีไซเคิลของทาง SC Grand ที่เรามาทำเสื้อผ้าแบรนด์ Circular เนี่ยเป็นการรีไซเคิลแบบไม่ได้ใช้สารเคมีหรือว่าไม่ได้ใช้กระบวนการในการฟอกย้อม
อื ม
เพราะฉะนั้นสีที่เป็นเสื้อผ้าใหม่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากสีจากเสื้อผ้าเก่า
ค่ะ
หรือว่าเศษผ้าเก่า
อืมก็คือเป็นสี
ครับ
original จากวัตถุดิบเลยนะคะ
ใช่ครับ
เอ่อแล้วคุณวัดมองว่า Circular Economy ค่ะมีความหมายยังไงบ้างในมุมมองของคุณวัดค่ะ
จริงๆ Circular Economy เป็นภาพค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เป็นเป็นนโยบาย policy ที่แบบหลาย ๆ ที่ทั่วโลกก็ค่อนข้างเคร่งครัดกันในช่วงนี้ ผมมองว่า Circular Economy Concept มันเป็นหนึ่งใน Concept Solution ที่แบบสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในอนาคตได้ครับ ส่วนถ้าให้พูดในเชิง Circular Fashion ง่าย ๆ ก็อาจจะเป็นมีการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็ลดของเสียในกระบวนการผลิตประมาณนั้นครับ
อืม ค่ะแล้วในฐานะผู้คร่ำหวอดในเมืองไทยแล้วกันนะคะที่เริ่มทำธุรกิจนี้แล้วมามากกว่า
โอ้ขอบคุณมากครับ
สามสิบ ปีนะคะทาง SC Grand หรือทางคุณวัดเองอะค่ะมองว่าในประเทศไทยเองอะค่ะเรื่องของ Circular Economy เนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วถ้าเราพูดกันในในเชิงภาพรวมนะคะอย่างเช่นความตระหนักรู้
ครับ
awareness ของสาธารณะหรือว่าเรื่องของนโยบายหรือเรื่องการสนับสนุนต่างๆอะค่ะ
ครับ ถ้าพูดในมุมมองของทาง SC Grand นะครับ การที่เราทำผ้ารีไซเคิลที่แบบ เอ๊ะ มันดูสีแต่ล็อตไม่เท่ากัน ลูกค้าอยากจะได้สีที่มัน control ล็อตได้ ลูกค้ามองว่าแบบเสื้อมาจากขยะสิ่งทอมาจากเสื้อผ้าเก่ามันจะใส่ได้จริงเหรอ ก็เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่มาก มันเป็นเหตุผลทำให้เราต้องเปิดแบรนด์เสื้อผ้า circular ขึ้นมา เพื่อจะสื่อสารกับลูกค้าและคู่ค้าให้เขาเข้าใจมากขึ้นครับ ถ้ามองในมุมมองประเทศไทยผมเห็นผมเห็นพลังจากคนรุ่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นมอลูปแล้วกันครับ เขาก็นำ surplus fabric ที่แบบเวลาโรงงาน garment จะสั่งผ้าเนี่ยเขาจะมีสั่งผ้าเกินจากการผลิตเพื่อเผื่อไว้ เขาก็นำ surplus fabric แบบเป็นแพลตฟอร์มขายผ้าส่วนเกินแทนที่ต้องผลิตใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นองค์กร Fashion Revolution มีการทำ clothing swap เพื่อ
ค่ะ
ลดการซื้อเสื้อผ้าใหม่ทำให้คนตระหนักทางด้านนี้มากขึ้นใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นชุมชนต่างๆในเมืองไทยครับเขามีการปลูกฝ้ายแบบออร์แกนิก ลดการใช้สารเคมี
อืม
มีการหมุนเวียน resource ในชุมชนบ้านเขา ใช้วัตถุดิบในการเปลือกไม้ต่างๆ มาย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็ยังมีเด็กรุ่นใหม่ที่ผมเห็นก็คือเปิดแพลตฟอร์มเกี่ยวกับซ่อมเสื้อผ้าชื่อ Revive มั้งครับ
ค่ะ
ที่แบบเป็นเด็กรุ่นใหม่มีความสามารถ
Revive ค่ะ
แล้วก็มีการดีลแบบ Fair Trade เอาป้าๆหลาย
อืม
ๆ ที่มาร่วมกันซ่อมเสื้อผ้าแทนที่จะทิ้งแล้วเนี่ยสามารถที่จะมาซ่อมใหม่ให้ชีวิตมันใหม่อีกครั้งได้ครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ต่างประเทศก็จะมีแพลตฟอร์มขายของมือสองผมเชื่อว่าในเมืองไทยก็จะมีการขายของมือสองเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มีการให้เช่ากันมากขึ้น ผมเชื่อว่าอยู่ในอยู่ในช่วงเริ่มต้นครับแต่ว่าน่าจะน่าจะไปกันค่อนข้างดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วสำหรับ Circular Economy อะค่ะทางภาครัฐได้มีนโยบายหรือมีการสนับสนุนยังไงบ้างไหมคะตอนนี้
ครับจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดเราดูข่าวจากหลายๆช่องนะครับก็จะเห็นว่าทางภาครัฐเนี่ยมีการพูดถึงนโยบายเกี่ยวกับ บี ซี จี ค่อนข้างเยอะก็คือ Bio Circular แล้วก็ Green ครับซึ่ง Circular Economy ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ภาครัฐสนับสนุนพอสมควร รวมทั้งผมเห็นว่าจะมีองค์กรต่างๆในภาครัฐเนี่ยมีการให้ทุนสนับสนุนในการวิจัยด้วยครับก็อย่างเช่น SC Grand ก็มีโอกาสได้ทุนบางส่วนจากภาครัฐในการวิจัยใยธรรมชาติอยู่เหมือนกัน ครับ
อืม งี้ใครเริ่มทำ Circular ตอนนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้รับทุนวิจัยหรือว่ามีการสนับสนุนเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วของทาง SC Grand นะคะ คุณวัดมองว่า Circular Economy ในแบบของเราเองอะค่ะ มีกระบวนการหรือมีขั้นตอนยังไงบ้างอะค่ะ
ครับ จริงๆ Circular Economy เป็นภาพใหญ่ เราน่าจะเอาคอนเซปต์ตรงนี้มาปรับใช้ในในแนวเกี่ยวกับ Circular Fashion ก็คือเศษผ้าจากโรงงานตัดเย็บ เสื้อผ้าเก่า หรือว่าเศษด้ายจากโรงงานทอผ้า แล้วนำของเสียพวกนี้ครับมาคัดแยกเฉดสี แล้วก็แปรสภาพเป็นผ้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่ นี่คือคอนเซปต์ Circular Fashion ในเครือเรา แล้วก็เรามีการทำการตลาดแบบหนึ่งเรียกว่า Circular T-shirt Club ครับ ก็คือเวลาซื้อเสื้อผ้า Circular ที่เราเนี่ยสามารถนำเสื้อยืดเก่าเนี่ยมาแลกส่วนลด หนึ่งร้อย บาทในการซื้อของในร้านเราได้ ส่วนเสื้อผ้าเก่าตรงนั้นเนี่ยเราก็เอาไปรีไซเคิลนำไปเป็นส่วนหนึ่งในวัตถุดิบสำหรับผลิตเสื้อผ้าใหม่ในคอลเลกชันหน้า รวมทั้งเรามี service part หนึ่งเรียกว่า Circular โอ อี เอ็ม คือทุกๆบริษัทเอกชนส่วนใหญ่จะมีการเปลี่ยนยูนิฟอร์มใหม่ใช่ไหมครับ มีการจัดอีเวนต์ มีการใช้เสื้อโปโล มีการใช้เสื้อยืดในงานต่างๆ เวลาเขาจะผลิตเสื้อใหม่เนี่ยเราก็แทนที่เขาจะไม่ใช้เสื้อเก่าแล้วเนี่ยเวลามาผลิตกับเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเสื้อเก่าพวกนั้นเนี่ยมาให้เรารีไซเคิลเป็นหนึ่งในวัตถุดิบผลิตเสื้อผ้าใหม่กลับไปได้ครับ ก็จะมีสาม
อืม
ส่วนหลักๆตอนนี้
ก็คือครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นเลือกวัตถุดิบตั้งแต่ต้นที่มาจากเศษผ้าเศษด้ายจากโรงงานต่างๆนะคะ แล้วก็มี
ครับ
T-shirt Club ที่เชิญชวนให้คนเอาเสื้อยืดกลับมา
ครับ
แล้วก็มียูนิฟอร์มเนาะที่เป็น Circular โอ อี เอ็ม ที่ให้บริษัทนำยูนิฟอร์มกลับมาได้ ก็คือครบวงจรมาก
ใช่ครับ ก็เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
<laughs> ประทับใจ แล้วในการทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าการทำธุรกิจมันก็ต้องสร้างกำไรใช่ไหมคะคุณวัด อะไรที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นความท้าทายมากที่สุดในการที่เราทำ Circular Economy เนี่ยค่ะ ในธุรกิจที่เราต้องสร้างผลกำไรอะค่ะ
ครับ ก็ผมว่าอย่างอย่าง blazer jacket ที่ผมใส่อยู่อันตัวนี้ก็ไม่ได้ฟอกย้อมนะ อันนี้ก็มาจากเสื้อผ้าสีดำผสมกับอาจจะเป็นเศษผ้าสีเทาใช่ไหมครับ รวมทั้งเสื้อสีฟ้าข้างในที่ผมใส่อยู่ คราวนี้ผมว่าจุดยากในในช่วงแรกในการสร้างกำไรคือ การที่เราจะสื่อสารให้คนเห็นว่าแบบผ้าที่มันทำมาจากขยะแฟชั่น หรือว่าขยะสิ่งทอเนี่ยมันสามารถนำมาใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะแล้วก็มันสามารถถูกดีไซน์ให้สวยงาม แล้วก็ถูกดีไซน์ให้เป็นเสื้อผ้าหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ได้ อันนี้คือจุดที่เราต้อง educate ต้องสื่อสารในช่วงแรก แล้วก็การการให้เขาเริ่มตระหนักรู้ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เขาเห็นว่าอนาคตที่เรากำลังเผชิญเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาร่วมกันของทุกคนนะเราก็เหมือนเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจว่าเป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องกำไรน่าจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นในการสื่อสารครับก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่ง
แปลว่าหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของการให้ผู้บริโภคเข้าใจความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วก็เปิดใจกับเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าที่ทำจากรีไซเคิลใช่ไหมคะเพราะว่าอาจจะมีความไม่ไว้วางใจบางอย่างในตอนเริ่มเนาะ
ครับ ใช่ครับเราก็ต้อง เหมือนเราก็ต้องได้มาตรฐานจาก Oeko-Tex นะครับก็เป็นของสวิตเซอร์แลนด์ว่าแบบมันปลอดสารเคมีนะ
ค่ะ
รวมทั้ง จี อาร์ เอส Global Recycle Standard จากทาง Textile Exchange ว่าแบบผลิตมาจากวัตถุดิบ Recycle จริง แล้วก็มีการ test จากสถาบันสิ่งทอเมืองไทยว่าแบบเออเป็น เอโซไดไม่มีสารเคมีอะไรอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆ สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงเริ่มต้น
แล้ว ค่ะ แล้วที่ผ่านมาเห็น เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ พอเราค่อยๆเริ่มเอามาตรฐานเหล่านี้มา มาใส่มาสื่อสารมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ก็ก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ก็อย่างคุณคุณอุ้งก็อาจจะเห็น ad ใน Facebook หน่อย ก็เราก็เพิ่งค่อยๆ เริ่มในการสื่อสาร ค่อยๆ educate marketing ต่างๆ ก็เชื่อว่าจะค่อยๆ เริ่มดีขึ้นครับ
ค่ะ และอย่างนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่อง Circular Fashion ในต่างประเทศอะค่ะคุณวัดตอนนี้มองเห็นอะไรที่น่าสนใจบ้างคะในแง่เทคโนโลยีค่ะ
ครับ จริงๆ เทคโนโลยีตรงนี้มีเยอะมากเลยนะครับ มีมีเยอะมากจริงๆ ก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอาจจะเป็นบางบริษัทเนี่ยเขามีการวิจัยเกี่ยวกับปลูกฝ้ายใน lab ครับ การปลูกฝ้ายเนี่ยปกติต้องใช้พื้นที่มาก มีหลายร้อยไร่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดปลูกฝ้ายใน lab เนี่ยมันก็จะสามารถลดการใช้พื้นที่ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นน้ำสะอาดได้ อย่างบริษัทในไทยเนี่ยก็มีการนำเข้าเทคโนโลยีเข้ามา ยกตัวอย่างอย่างรายใดก็มีการย้อมผ้าโดยที่ไม่ใช้น้ำครับ แต่อาจจะโฟกัสที่ผ้าโพลีเอสเตอร์อยู่ แล้วก็บางบริษัทในต่างประเทศเนี่ยก็มี เวลากระบวนการฟอกย้อมบางทีอาจจะมีการปล่อยของเสียบางอย่าง คราวนี้บางบริษัทในต่างประเทศเนี่ยก็มีการดักของเสียตรงนั้นนะแล้วแปลงเป็นสภาพอีกแบบหนึ่งที่แบบ ไม่มีของเสียเลยก็มี จริงๆผมว่าหลายๆ บริษัทสามารถปรับตัวสร้างความเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยครับ
อืม
ก็อยู่ในช่วง อยู่ในช่วง อาร์ แอนด์ ดี ในช่วงเริ่มต้นของหลายๆ บริษัทครับ
ค่ะก็เป็นช่วงน่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีสะอาดหรือพลังงานสะอาดต่างๆ ก็เริ่มเข้ามาในวงการผลิตแฟชั่นมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับอย่างถ้าพูดถึงเรื่องนี้ มีบิลเกตเขาเคยพูดไว้บอกว่าจริงๆแล้วเกี่ยวกับ climate change หรือว่าสิ่งแวดล้อมอะครับมันยังมีพื้นที่ให้เล่นเยอะมาก เราต้องการคนแบบอีลอน มัสก์ที่แบบมาคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในด้านสิ่งแวดล้อม เพราะนั้นผมว่ามันยังมีอีกเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับผู้ประกอบการที่เขาสนใจทำเรื่องของ Circular Business แบบนี้บ้างอะค่ะ เขาควรจะมีการวางแผนหรือว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างอะค่ะ เมื่อกี้คุณวัดบอกแล้วเนาะว่าตอนแรกก็ให้ไปเลือกดูก่อนว่า waste ในธุรกิจเขามีอะไรบ้าง แล้วค่อยๆคิดไอเดีย จากหลักการตรงนั้นนะคะ มันมีวิธีคิดหรือว่าวิธีการวางแผนธุรกิจยังไงบ้างอะคะ ที่จะทำให้ตรงนี้มันสำเร็จผลมากขึ้น
ผมว่านอกจากการการมอง waste แล้วต้องมองจุดแข็งตัวเองด้วยครับ บางบริษัทเนี่ยเขาเขามอง waste ก็จริง แต่ว่าจุดแข็งของเขาอาจจะเป็นการใช้ chemical process อย่างเช่นบริษัทบางบริษัทก็เอาขวดเพชรมา recycle ใช่ไหมครับ เป็นสิ่งของต่างๆ อะไรอย่างนี้ สุดท้ายแล้วผมว่านอกจากมอง waste แล้วไปเชื่อมกับทางเทคโนโลยีแล้ว คุณต้องมองจุดแข็งหรือ value ขององค์กรด้วยว่าแบบองค์กรคุณ deliver จุดตรงไหนอยู่ครับแล้วก็อาจจะปรับใช้ให้เข้ากับองค์กรของคุณ ก่อนที่จะทำ marketing ต่อเนื่อง
จุดแข็งในที่นี้หมายถึงเป็นจุดแข็งของสินค้า หรือว่าเป็นจุดที่จะตอบสนองความต้องการของ user หรือผู้ใช้งานหรือเปล่าคะอืม
ก็ คำถามเกี่ยวกับนี้อาจจะมองย้อนกลับไปที่คุณค่าขององค์กรแต่ละองค์กร คุณค่าแต่บริษัทอาจจะไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่นบริษัท SC Grand เนี่ยคุณยายผมพูดตลอดว่าย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยโรงงานในเครือเกี่ยวกับทำสิ่งทอเนี่ยเขาจะไม่มีใครมองโรงงานเราเท่าไหร่นะเพราะเขาจะมองว่าโรงงานเราเป็นโรงงานขยะ รับซื้อแต่ขยะอะไรเงี้ยเราก็ทำแต่เกรดแบบ low grade อะไรอย่างงี้ครับเพราะฉะนั้นคุณค่าของเราคุณยายก็พูดเสมอว่าเราทำของที่มันไม่มีมูลค่าเนี่ยทำให้มันมีมูลค่าสูงขึ้น หรือกลับมามีมูลค่าอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นองค์กรแต่ละองค์กรที่มีการนำหลักการ circular economy มาปรับใช้เนี่ยก็ต้องดูคุณค่าของตัวเอง ดูจุดแข็งของตัวเอง ดูว่าเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรไปยังลูกค้า แล้วก็อาจจะไปเชื่อมกับเทคโนโลยีบางอย่าง เชื่อมกับ industry อื่นก็ได้ คุณมี waste คุณอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่พอคุณไปเชื่อมกับเทคโนโลยีเนี่ยมันก็สามารถไปเป็น resource ให้กับอุตสาหกรรมอื่นได้ หา strategic partner คนอื่นได้ เราก็มาช่วยกันเริ่มทำให้สังคมสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้น เพราะว่าปัญหาที่เราจะเจออนาคตมันเป็นปัญหาของทุกคนเนาะผมก็เหมือนบริษัทเราก็เป็นองค์กรเล็กที่เข้ามาช่วยสร้างแรงบันดาลใจครับ
ค่ะ อย่างเท่าที่ฟังเนี่ยคืออย่างใน Circular Economy เองเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของการคิดคนเดียวทำคนเดียวอีกต่อไปแล้วเนาะมันจะเป็นเรื่องของการมองหา partner ด้วยแล้วก็ร่วมกันทำร่วมกันสร้างนวัตกรรมบางอย่างที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ภาพใหญ่แล้ว Circular Economy ไม่สามารถทำคนเดียวได้แน่นอนครับ Waste จากอุตสาหกรรมหนึ่งจะกลายเป็น Resource อีกอุตสาหกรรมหนึ่ง แล้วอุตสาหกรรมนั้นก็อาจจะมี Waste มันก็อาจจะต้องไปเชื่อมกับ Strategic Partner บางท่านที่ทำ Product ใหม่ๆขึ้นมา แล้วของพวกนี้ก็จะถูกวนเป็น Circular ขึ้นมาครับ
แล้วข้อคิดสำหรับธุรกิจที่เขามีกระบวนการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เป็น Circular หรือไม่ก็ตามเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาควรจะมีหลักคิดในการผลิตยังไงบ้างคะ
ครับผมว่าตอนนี้เวลาเราดูข่าวจากหลาย ๆ ช่องทางก็จะเห็นภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกใช่ไหมครับที่มันไม่เคยเกิดถี่ขนาดนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ครับคำถามที่ต้องถามกลับก็คือ พวกคุณได้ทำอะไรหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับปัญหาที่เราจะเผชิญร่วมกันในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดธุรกิจคุณยังไม่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นนะตั้งแต่ตอนนี้อะไรเงี้ยไม่งั้นอนาคตเราอาจจะแบบค่อนข้างไม่ดีร่วมกันครับ
อืมฟังคุณวัดวันนี้แล้วก็เห็นถึงโอกาสและก็ความเป็นไปได้นะคะในการสร้างธุรกิจจากของเหลือใช้หรือว่าจากของเสียที่อาจจะไม่มีใครเห็นคุณค่าเนาะแต่ว่าของเหล่านั้นนะคะสามารถนำมาเปลี่ยนสร้างคุณค่าสร้างให้เกิดมูลค่าใหม่ได้กลายเป็นธุรกิจที่เติบโตทั้งธุรกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยไม่ต้องเลือกนะคะแล้วก็เห็นนะคะว่าในการคิดธุรกิจแบบ Circular เนี่ยค่ะจำเป็นต้องคิดย้อนไปจนถึงต้นทางเลยว่าตั้งแต่วัตถุดิบเลยว่าเราจะสามารถเลือกของที่เป็นของใช้ซ้ำหรือว่าของมือสองหรือว่าเป็นวัตถุดิบที่ผ่านกระบวนการมาแล้วเนี่ยเข้ามาผ่านเทคโนโลยีกับเข้ามากับการเป็นวัตถุดิบตั้งต้นใหม่ได้ยังไงเนาะแล้วก็เห็นถึงการออกแบบการสร้าง journey จากลูกค้านะคะมาจนถึงการจัดการในโรงงานเนาะที่พยายามให้เกิดของเสียน้อยที่สุดค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย end of life หรือว่า จุดสิ้นสุดการใช้งานเนี่ยก็ยังมีการรับคืนด้วยนะคะของเสื้อผ้าเก่าเองหรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นลูกค้าของ SC Grand เองนะคะก็ทำให้เห็นค่ะว่า Circular Economy เนี่ยพูดถึงการทำธุรกิจที่ครบวงจรจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำตัวคนเดียวด้วยเนาะมี strategic partner มีการต้องไปร่วมงานกับคนอื่นมีการต้องคิดค้นนวัตกรรมต่างๆอยู่เสมอ
ครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกประทับใจในใน
โอ้ขอบคุณมากครับ
แนวคิดนี้ของ SC Grand มากเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับเป้าหมายใหญ่ค่ะของคุณวัดอะค่ะกับ SC Grand เนี่ยคุณวัดมองไว้ว่า SC Grand จะมีเป้าหมายระยะสั้นหรือว่าระยะยาวยังไงบ้างอะคะในการทำเรื่องนี้หรือมองเห็นว่า SC Grand จะไปยืนอยู่ตรงไหนในภาพของเวทีอุตสาหกรรมแฟชั่นโลกอะค่ะ
ครับ ก็ผมเริ่มเริ่มต้นเข้ามาตอนปลายปี สองพันสิบแปด ต้นปี สองพันสิบเก้า เนาะพอเราเข้ามาจุดแรกที่เราเห็นเราก็ศึกษาทุกอย่างแล้วเราก็จด trademark Circular ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า เกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่น เราก็ตั้งใจว่าถ้าคิดถึงเสื้อผ้าแฟชั่นที่ผลิตจากวัตถุดิบ Recycle เนี่ยคิดถึงแบรนด์ Circular คนที่อยากจะได้ผ้า Recycle หรือผ้า Sustainable เนี่ยก็คิดถึง SC Grand เป็น หนึ่ง choice เกี่ยวกับ Sustainable Textile ส่วนอนาคตเนี่ยเราก็วางไว้ว่าภายใน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราก็อยากจะเป็น Recycle Hub ใน Southeast Asia ทำงานร่วมกับ Strategic Partner ต่างๆ จริงๆ ตอนนี้เราก็เหมือนที่เราทำ Circular T-shirt Club ลูกค้าทั่วไปก็สามารถมีส่วนร่วมได้ หรือคุณเอามาให้เราแล้วคุณยังไม่ซื้อของเราก็ได้ไม่เป็นไร เราก็เอาตรงนี้ไป Recycle เพื่อช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้แทนที่จะใช้วัตถุดิบใหม่ หรือว่าจะเป็น Circular โอ อี เอ็ม ที่เราเปิดรับให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชนในการผลิตยูนิฟอร์มหรือว่าเสื้อโปโลเสื้อยืดต่างๆครับก็สำหรับ SC Grand Circular ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นครับ อนาคตเราก็อยากจะเป็นหนึ่ง choice ในด้าน Sustainable Textile หรือว่า Recycle Hub ใน Southeast Asia ครับ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ ambitious มากเลยค่ะเป็น Recycle Hub ใน Southeast Asia แต่เชื่อว่าเป็นไปได้แน่นอน
พยายาม ขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ประกอบการที่มีเป้าหมายในการลด waste หรือนำ waste ในอุตสาหกรรมของตัวเองมาสร้างให้เกิดรายได้ อยากทำธุรกิจรีไซเคิลครบวงจรแบบ SC Grand ที่ปกติเศษผ้านะคะ ก็จะถูกแปรรูปไปทำแค่ไม่กี่อย่าง อย่างไม้ถูพื้นหรือว่าพรมเช็ดเท้า แต่เขาสามารถนำมาออกแบบจนเกิดเป็นแบรนด์ที่เป็น Circular Fashion อย่างครบวงจร เพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ได้มากๆ เราอาจจะเริ่มต้นนะคะจากการสำรวจ waste รอบตัวว่ามีอะไรบ้าง โดยอาจจะลองมองดูใน supply chain ของตัวเองค่ะว่ามีส่วนไหนเนี่ยที่มันเป็น loss ที่หลุดรอดออกไปบ้าง อาจจะเป็นของที่เหลือจากการ sourcing หรือว่าของอื่นๆที่หลุดรอดออกไปตามระบบการผลิต ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร เป็นวัสดุหรือเป็นพลังงานนะคะ แล้วก็ค่อยดูว่าตรงเนี้ยเราจะสามารถนำมาต่อยอดได้อย่างไร เมื่อเราสามารถระบุ loss แล้วก็เห็นช่องว่างทางโอกาสจาก loss ในแต่ละจุดแล้วอะค่ะ ก็อาจจะลองนำมาระดมสมองหาไอเดียที่น่าจะมีโอกาสทางธุรกิจมากที่สุดนะคะ แล้วนำ waste ตรงนั้นนะคะมา add value เข้าไป ลองดูว่าเราจะสามารถวางแผนการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการอย่างไร นะคะ เมื่อได้ไอเดียการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการแล้วเนี่ยก็ลองทำต้นแบบดูค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยลองจัดการออกแบบกระบวนการผลิตให้มันทำ commercial ได้นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อได้ต้นแบบที่น่าพึงพอใจแล้ว เราก็อาจจะลองนำมาออกแบบช่องทาง เพื่อเชื่อมโยงไปยังผู้บริโภค เพื่อนำ waste จากผู้บริโภคเนี่ยกลับมาคืนสู่สายพานการผลิตอีกครั้ง หลังจากที่หมดอายุการใช้งานแล้ว ทั้งนี้ค่ะเพื่อให้เกิด community ของผู้ผลิตและผู้บริโภคที่เชื่อมโยงกัน เมื่อเชื่อมโยงส่งต่อวัสดุหากันและกันได้เนี่ยก็จะครบลูปอย่างยั่งยืนค่ะ
สร้างอนาคตที่ยั่งยืน เพื่อภูมิภาคอาเซียนที่ดียิ่งขึ้น เพื่อสิ่งที่ดีกว่าสำหรับเราทุกคน สร้างอนาคตที่ยั่งยืนกับธนาคาร ยู โอ บี